เออมันต้องเติมปั๊มนี้อ่ะ
หัวจ่ายมันเท่ดี
อืม 95 200ครับ อืม เท่เท่เท่ อ๋อรถเรามันเข้ากับปั๊มนี้สีแดง เติมเปล่า เติมเปล่าไม่เติมเหรอ อ๋อ นี่ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถเต็มหลังเลย
รอต่อไปอย่ารีบ เติมน้ำมันอยู่รีบไปไหน
Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
อะไรนะ ไม่รู้
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go, I never answer to
วันนี้ไปกินนม ร้านนมอารมณ์ครามอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพื่อนพาไป วันนี้มันเอาS1000มาเลยเว้ย โอ้โหท่อมันยิง ตรงนี้เขาทำไฟแล้วเว้ยสว่างแล้วเว้ย เพิ่งจะมาทำแม่งเป็น10 กว่าปีแม่งไม่เคยมีไฟเลยเพิ่งจะมีเนี่ยความรู้สึกมันแปลกๆนะพอมันมีไฟมันรู้สึกไม่คุ้นตา ผมเห็นมันมืดมาตั้งแต่ผมอยู่ม.4 ม.5 ที่จำได้เลยเอาที่นึกได้ประมาณม.4 ม.5 เนี่ย ขับรถมาตรงนี้มืดแต่มันไม่ใช่แค่มืดแต่ผมเคยชนด้วย ชนเพราะมันมืดอย่างเงี้ยนี่แหละ มันไปเจอรถ เก๋งที่แม่งไฟท้ายขาดอ่ะมันเบรกแล้วมันไม่รู้มันไม่มีไฟอ่ะมันก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเบรกผมขับตามหลังเรียบร้อยครับเสียตังค่าซ่อมไปทั้ง ค่าซ่อมให้เขาไป500 บาทอยู่เฉยๆก็เสียตังค์ โดนแม่ด่ายับ แต่ผมก็โทษผมเองแหละเพราะว่าผมขับตามหลังเขาอ่ะ มันก็ต้อง ตามนั้น แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่มีไฟแล้วดีละดีละ เวลาถ่ายคลิปตอนกลางคืนขับมาแถวเนี้ยมันจะได้แบบมองเห็นหน่อย มันจะยิงอะไรกันขนาดนั้น <laughs>
เนี่ยถ้าเขานั่งแบบน้องนะเขานั่งไม่ได้นะเอาจริง
หนึ่ง ใครจุดประทัด <laughs>
จบไปแล้วยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เขาก็คาร์บอนเหมือนกันเลยนะ
อันนี้คาร์บอนแท้เราคาร์บอนเทียม เออวันนี้คนไม่เยอะเว้ย ลง เฮ้ย หงายท้องเหรอ อะไรนะ เคยมา แต่ตอนนั้นมา ตอนนั้นอะไรมากระสายบันเทิง ก็มาครั้งเดียวเลยครั้งต่อมาแม่งไล่กูออกเลย
ไล่ออก
<laughs> ไล่ออกเพราะว่าไม่ยอมไปรวมกลุ่ม ก็ ลืมเวิร์ดเกิร์เหมือนเดิม แล้วสตาร์ทปกติเลยอะ
Pit lane อ่ะ ก็คืออยู่เกียร์หนึ่งได้ป่ะความเร็วไม่เกิน50วินกดปุ่มสตาร์ทค้างไว้แล้ววินก็บิดไปจะตื้อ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 
อ่า โอ้ใช้ยากอ่ะเอาปกติก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวไปลองขับวนเล่นหน่อยเอา S1000เพื่อนมาลองขับหน่อยติดใจ ติดใจจุดๆโอ้ท่าดิ ท่าแม่งแบบใช่เลยอะสไตล์ที่ชอบ กระแทก โอ้โหเบรกหน้าอย่างหนึบ เบรกหลังยังหนึบเลย ขับมันจริง แต่ยังไม่ชินกับเกียร์เวิร์ดอะ แต่นิ่มมากตบเกียร์เข้าโคตรนิ่มอะแม่งนิ่มแบบนิ่มมากๆอะ ต้องอ้อนเมียให้ได้รอผ่อน CB หมดก่อนนะ เบรกอย่างหนึ่งอะกำทีเดียวคือรถแม่งจึกเลยอะ ถ้าไม่ชินนี่หัวทิ่มได้อะบอกเลย แต่รถแม่ง รถพูดดีอะ เนี่ยมันนิ่มมากเลยโยนตัวสบายมากเลยเพราะรถมันเบามาก เบาอะ ขับแบบไม่ต้องกำคลัตช์เลย shift up down สบายจัดๆสบายมาก โช้คมันนิ่มอ่ะโคตรสบายเลย มันนิ่มมากแล้วมันสบายจริงๆอ่ะชอบจริงๆผมโคตรชอบเลย ใครจะไม่ชอบว่าตัวพันและเอสพันด้วย โอ้โห เสียงท่อมันลั่นจริงครับ ผ่อนคันเร่งปุ๊บแม่งยิงปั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 งอย่างเดียวเลย ขับสบายนะไม่ได้ขับลำบากเลยโคตรสบาย เป็นตัวพันแฮนด์หมอบทรงสปอร์ตแต่ก็สบายโคตรสบาย หน้าจอเรือนไมล์อย่างสวย แหมแจ่มจริงๆดีครับพี่ ครับพี่ ขับรถเล่นพี่ <laughs> รับลมใจพี่ <laughs> ครับผม มีคนทักทายด้วยแหมขับ S1000 มีคนทักทายเว้ยแต่ CB ไม่เคยเห็นมีใครทักทายเลยมีแต่เราไปทักทายเขา เกียร์มันนิ่มมากอะ เตะทีไม่รู้สึกเจ็บเลยสบายจัดๆ แล้วแม่งเป็นเกียร์เวิร์ดด้วยเวลาตบไปข้างหน้าแม่งสบายจริงอะ สบายจริงอะ แหมมัน ตัวพันนี่ ต้องได้เป็นเจ้าของสักวันหนึ่ง
ลูกขี่ในเมืองเวครับ
แม่งคือสไตล์ที่ชอบ <laughs> เฮ้ย อะไรใช่กิเลสเกิดแล้วแต่กิเลสมันโดนไอ้นี่บังอยู่